สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อลูกๆหลานๆเพื่อนๆน้องๆหมดทุกคนเนาะมื้อนี้น่ะ แม่หมอนไปตลาดมา เลยสิรีวิวของว่าแม่หมอนได้หยังมากินมื้อนี้ สิรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้นั่น มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ฝากเงินให้แม่หมอน ห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่อัน เชียงใหม่พุ่นละ เพิ่นอยู่เชียงใหม่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่เชียงใหม่ ฝากเงินมาให้แม่ซื้อกินซื้ออยากในครอบครัวนี่แหละซอยเหลือในครอบครัว ปีใหม่ปีเมือนเพิ่นก็ว่าเออมีหยังสิซอยแม่ห้าพันเด้อแม่อยากหยังก็ซื้อกินเด้อเพิ่นว่า เอออันนี้ก็ขอขอบมุกขอบใจ ลูกหลายๆเด้อทางเชียงใหม่เด้อ ที่ให้อาหารประจำวันให้แม่ได้กิน ให้มีกินมีอยู่แต่ละมื้อบ่ให้ขาดเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีน้ำใจครอบครัวแม่หมอนเนาะอันนี้ก็แม่หมอนก็ขอขอบใจหลายๆเด้อปีใหม่ปีเมือนให้โชคให้ลาภเด้อบุญค้ำบุญสู้วันคริสต์มาสปีใหม่ ให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยเนาะไปมาทางใดก็ได้ให้ไปแล้วก็ให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์เจ้าเด้อท่านมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลง ให้มียิ่งๆขึ้นไปเด้ออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ให้พรเพิ่นที่ให้เงินแม่หมอนก่อนเนาะ แล้วก็ แม่หมอนสิรีวิวของว่าแม่หมอนได้หยังมาไปซื้อมานี่นั่น ก็ทำอิฐก็ได้หมักพริกเนาะพริกนี่ล่ะ ซื้อพริกสุกพริกเขียว เออพริกสุกนี่พริก สด อย่างละห้าพันกีบเก้าบาทสี่สิบบาทอันนี้ก็อันนี้ก็เก้าบาทอันนี้ก็เก้าบาท เป็นสี่สิบบาท นี่ก็มักเล่นมักเล่นนี่ก็เก้าบาทคือกันก็ ก็ห้า ห้าพันกีบเนาะอืม เก้าบาทห้าพันกีบเด้อ แล้วก็ได้ชูรสกาผู้ สองอันนี่ สิบหกพันกีบ ถุงหนึ่งแปดพันกีบ กะสิบหกพันกะจะมีมอสิไลเนี่ยไดเนาะ กะประมาณ ห้าห้าสิบกว่าบาทเนาะ ห้าสิบกว่าบาทน้อยหนึ่ง น้ำตาลก็เก้าบาทห้าพันกีบ อันนี้ก็ถ้วยคนแถม แถมเอาเงินห้าพันก็คือได้ห้าใบอันนี้เด้อ ห้าพันคือได้ห้าใบ แถมเงินอันนี้นะ ถ้วยแถมเงิน ได้ถ้วยห้าใบห้าพันนะ แล้วก็ซื้อหน่อไม้มาแกงพอดีหน่อไม้พี่น้องเป็นตาแซ่บด้วยเลยหน่อไม้นี่ เป็นเท่าไหร่วะแม่มอนซื้อเศร้าหาพันเศร้าหาพันกับแปดสิบกว่าบาทเนาะแม่มอนซื้อหน่อไม้นี่แปดสิบกว่าบาทหน่อไม้จากแพงเลยเด้อตอนนี้หน่อไม้มันอึดแล้ว หายากแล้วหน่อไม้ยามนี่มันอึดเลยแม่มอนสิแกงหน่อไม้สิกินเด้อนี่ก็เครื่องแกงผักขะแยะผักขะแยะกับเครื่องแกงเห็ดกระตอกกระตุ้นนี่ยังมักอึหมากบวบห้าพันกีบเก้าบาทเนาะแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้องมีข่าวอยู่
<laughs> ก็ซื้อหมดแดงมาไว้ใส่ต้มปลาต้มหยังแม่หมดเนี่ยกระทงหาพันกีบเก้าบาท นี่
ตกปลาเล่นแบบ
นี่ก็ไข่ปลายมันเนี่ยก็เก้าบาทห้าพันกีบเด้อ
ตกปลาในกินกับแซ่บ
แล้วก็ซื้อผักกาดส้มมัดละพันกีบสามมัดสามพันสามมัดสิบบาทซื้อมาลวกแม่มอนมักกินผักอันนี้แม่มอนมักผักกาดส้มนี่มาลวกสิบบาทสิบบาทก็เป็นอันนี้ก็พันกีบกันสองพันกีบผักบัวแม่มอนยังไม่ทันได้เป็นก็เลยซื้อซื้อกินก่อนต้องปลูกกินหมดแล้วปลูกใหม่อีก <laughs> แม่มอนสิซื้อหยังก็สิให้พี่ให้น้องเห็นเนาะนี่ก็มักทั่วซื้อมัดละเก้าบาทถั่วให้มัดละเก้าบาท เห็นบ่าวห้ำเพิ่นอยากกินมักถั่วอีแม่ซื้อมักถั่วมาตำในเด้อเพิ่นว่าก็เลยซื้อสองมัดถั่วผักยาวสองมัดสี่สี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อสองมัดสี่สิบบาท แล้วก็ซื้อหมากเกี้ยงเนาะนี่ก็ถือถือสองโลนี่ไม่ใช่ว่าสี่สิบบาทจ้ะเพราะว่าสิบสองพันกีบโลหกพันคันว่าหกพันกับคันสิบอกว่าคันสิว่าเก้าบาทมันเก้าบาทมันก็เกินเกินเก้าเก้าปลายน้อยหนึ่งอะนะโลหนึ่งเก้าเก้ากว่าบาทน้อยเดียวนะแม่มอนบ่จักให้สิเว้าเนาะสองโลนี่สิบสองพันกีบแม่มอนสิไรไปสี่สิบบาทซะ <laughs> มันเอาไปสี่สิบบาทซะไปจับจักนั่นสิไรเนาะหวานหวานเลยเอามาแต่ทางเหนือมาเกี่ยงเลยมาทางนี่ยังแม่แถวแมวเขาปลูกทางเหนือก็แหละมาเกี่ยงลาวเด้อพี่น้องเด้อหวาน ก็ซื้อถั่วดินสิมาเฮ็ดแจ่วหวานสิเฮ็ดกินพันข้าวปุ้นมื้อนี้แม่หมอนสิกินพันข้าวปุ้นมื้อนี้
ปนกับหอยแครงบ่
พันหอยคางเด้อมื้อนี้สิพันหอยคางบ่แม่นหอยแครง
เอาผิด
นี่เด้ซื้อปลานิล ปลานิลสองโล ร้อยบาทโลละห้าสิบบาท เพิ่นเซาะเกล็ดเอาขี้หยังออกให้เรียบร้อย สำบายมาเฮาก็ล้างเฮาสิเฮ็ดต้มยำหรือเฮาสิเฮ็ด ต้มส้มต้มหยังก็ สำบายเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย แม่ค้าเซโนสิแบบนี้บ่ได้ยากเด้อพี่น้องเด้อถ้าเฮาสิซื้อปูซื้อปลาน่ะ เซาะเกล็ดให้แม่เอาขี้ออกให้แม่แหน่เพิ่นก็คือเฮ็ดให้ ถ้าว่าเฮ็ดต้มยำให้แม่เด้อตัดตอนให้แม่เด้อเพิ่นก็คือตัดตอน ถ้าว่าสิก้อยเอาแม่สิเฮ็ดก้อยเด้อเพิ่นก็สิซอยให้ละเอียดเลยบ่ได้คิดค่าแรงงานเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อตลาดแม่ค้าตลาดเซโน แต่ตลาดบ่อนอื่นแม่มอนยังบ่ฮู้จัก แต่ว่าเซโนนี่เพราะว่าตลาดของแม่มอนประจำทุกมื้อทุกมื้อเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้นไผก็คือกันหมดเพิ่นเฮ็ดให้เบิด นี่ก็แม่มอนซื้อหอยคางเด้อนี่คือหอยคางบ่แม่นหอยแครงเด้อพี่น้องเด้อ
โลหนึ่งบ่
สองโล
อืม
หน่วยใหญ่เด้
เออใหญ่ๆ
อืม หอยคางซื้อสองโลสิมาพันข้าวปุ้น เด้
อันกระปุ่นกิน
คันหอยแครงเนี่ยมันสิแพงแม่มอนบ่ได้ซื้อแต่ว่าอันนี้ก็แซ่บคือกันหอยคางก็แซ่บคือกันก็บ่ลืนบ่ลืนกันรสชาติบ่ลืนกันกับหอยแครงเด้อพี่น้องเด้อ โลละสามพันกีบสองโลสี่สิบพันกีบก็ร้อยกว่าบาทเนาะแม่มอนซื้อนี่ ยังเป็นเป็นตีเงาเงาอยู่เลยสดๆพี่น้อง หอยสด
ห้องเอามาใหม่
อืมหอยเขาขึ้นมาใหม่นี่ข้าวปุ้นแม่มอนซื้อโลนึงบ่ซื้อหลายข้าวปุ้นก็ได้ ตอนนี้ก็กินบ่เบิดดอก ข้าวปุ้นโลนึงก็ หกพันกีบ หกพันกีบก็ได้เก้าบาทซะ มันบ่จักเท่าไหร่เนาะ <laughs> เก้ากว่าบาทหน่อยหนึ่งอะนะเอาเก้าบาทซะ เป็นเท่าไหร่ สลัด สลัดหอมรวม นี่ก็เบิ่งหอมรวมนี่ก็เก้าบาทหอมรวมเก้าบาทสลัด สลัดสิบบาท <laughs> มาพันหอยคาง นี่ก็ของขิงเพิ่น ความสวยความงามของเพิ่นนี่คือครีมปรุง นี่เด้อครีมปรุงอันนี้แหละขิงใส่นะ เด้มันเป็นยาวิตามิน เป็นวิตามินเด้อพี่น้องแม่หมอนสิให้เบิ่ง หน้าขิงใสคือขิงใส่อันนี้แหละ แม่หมอนก็ใส่คือกัน จะให้เบิ่งนี่เดี๋ยวมันเป็นเป็นหลอดยา นี่ มันสิเป็นหลอดยา
ตัวนี้ออกสีแก่กว่าเก่าเนาะ
นี่มีมันเป็นสูตรของมันเป็นหลอดนี่ผสม กับพรเด้อพี่น้องเด้อ ผสมกับพรนี่มันสิเป็นหลอดจังซี่ ข้างในมันนี่ ครีมสิใส่อันนี้ครีมปรุงผสมกับพร อันนี้ก็เป็นครีมนี่มันสิเป็นครีม เด็กเห็นป่ะพี่น้อง ครีม เอายัดเขาบ่ได้แล้วครีม <laughs> เอา
อิหยัง
ยัดเขาบ่ได้แล้วเอาตั้งอยู่นี่ นี่มันเป็นวิตามิน
บ่มันหันเขา
เป็นวิตามินมันมีสิบเม็ดวิตามินมีสิบเม็ด ใส่ปนกันเลย แล้วก็มียานี่อีกเป็นเม็ดสองเม็ดก็สิบดมุนๆตีใส่กันเลย อยู่ทางไทยสิมีบ่หรือบ่เนาะอันนี้ก็บ่ฮู้ มันสิมีอยู่ลาวนี่แหละอยู่ไทยก็อาจจะบ่มีดอก นี่นี่มันเป็นหลอดจังซี่อีกนี่ หลอดนั่นนี่นี่ศพมัน จักมันหยังแล้วเป็นเป็นของต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ เป็นของต่างประเทศบ่แม่นบ่มีตัวหนังสือไทยเลย เป็นของต่างประเทศ เอาใส่เมี่ยนเก็บเมี่ยน ของขิงเพิ่นเพิ่นหมดแล้วอันนี้ก็ซิตาของขิง แนวทาผิวเพิ่น ความหอมของเพิ่น
อืม
สี่สิบบาท
เอาของขวดน้อย
สิบพันกีบน้ำหอมขวดหน่อยหอมหอมเลยพี่น้องหอมอ่อนๆเลยแหละในแบบนี้นะ หอม หอมมะลิแบบโอ้หอมหอมเลยแหละ หอมอ่อนๆหอมติดทนติดนาน แม่มอนสิมักใส่แบบนี้คือกัน อันนี้ก็ซื้อซื้อซื้อมาให้บ่าวห้ำเพิ่น เพราะว่าอาบน้ำใดนะมันสิหมอกมันเป็นน้ำบาดาลน้ำหินปูนมันหมอกเราต้องใส่สบู่อันนี้ ผิวเราจะบ่หมอก ใส่สบู่อันนี้อันนี้สองก้อนเศร้าบาท สี่ก้อนสี่สิบบาท มันซื้อมาให้บ่าวห้ำเพิ่น
เบิดแล้วบ่
หมดแล้วบ่เนาะ
หมดแล้ว
เอาคลิปนี้กะบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะแม่มอนกะ ไปตลาดมากะรีวิวของให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็ท่าเบิ่งคลิปต่อไปสิกินพันกระปุ่นมื้อแลงเด้อ คือสิกินตอนใดยังบ่ฮู้สิกินตอนบ่ายกินตอนใดแม่มอนยังบ่ฮู้ว่าจะแกงหน่อไม้แน่ โทรนางหลาแล้วให้เพิ่นมากินพันหอยโทรบอกเพิ่นแล้ว <laughs> เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะแม่มอนก็ขอขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างทุกกำลังเชียร์กำลังแรงใจ ให้แม่คนนี้เนาะ ที่ซอยส่งเสริม เลี้ยงอาหารประจำวันให้แม่ได้กินได้อยู่ อันนี้ก็แม่ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อผมมีจิตใจเมตตาแม่หมอนน้องคิงเนาะครอบครัวแม่หมอนแม่หมอนก็ขอบใจหลายๆ อันนี้เอ้าคลิปนี้ก็แม่หมอนขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่งน้องน้ำคิงยายหมอนนะเพียงเด้อ บาย
บาย